กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบสอง พฤษภาคมก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ สิบสอง พฤษภาคมครับเลขห้าตัวสี่หนึ่งสองเจ็ดหก สี่หนึ่งสองเจ็ดหกเลขสามตัวบนออกสองเจ็ดหก สองเจ็ดหกเลขสองตัวบนออกเจ็ดหก เจ็ดหกเลขสองตัวล่างออกสองหก สองหกขอทุกท่านโชคดีนะครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบสอง พฤษภาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกเก้าศูนย์สี่เลขสองตัวล่างออกหกเจ็ดหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกสี่ สอง ห้าเลขสองตัวล่างออกห้าหก หวยฮานอยปกติเลขสามตัวบนออกหนึ่งศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกสี่เจ็ดขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทุนหน้าพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ